สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาในแบบฉบับมืดมืด ปิดไฟข้างนอก ไฟก็ เอ้ย เปิดไฟข้างนอก ไฟมันก็เลยแบบ ไม่ต้องเข้าไปเลยนะ ในห้องแม่อะ ไม่ต้องเลยนะ ยายบลสิไปอันบ้านพี่เจียมจักคราวก่อน ไปชมทุ่งจักคราวก่อน แต่ว่าเห็ดออก เห็ดบ้านลาวออก ก็เลยสิไปเบิ่ง ก็เลยสิพากันไปเก็บเห็ดเผิ้ง บักขาม 50 กิโล เมื่อวานพี่น้อง แล้วบนเฮ็ดแบบลูกอุกขุนแบบว่าบ่ได้พักเลย เล็บมุ่นเบิด เมื่อวาน เล็บมุ่นเบิดเลย เล่นกับปูนมะ ปูนกินหมาก ปูนกินหมากแล้วก็อัน ของเปรี้ยวแม่นบ่ มือนี่เหี่ยวแบบบางไปเบิด เจ็บ เนี่ย ยังเจ็บยังระบมอยู่ 50 กิโลอะ แกะผู้เดียวเมื่อวาน มีอันน้องเอฟซีที่เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศ เอา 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 เข้ามาได้ยังไง เข้ามาได้ยังไง หือ เข้ามาได้ยังไง มานี่ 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 พี่น้อง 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 หมู่เจ้าว่าอีหยังมาหายายบล หมู่เจ้า หมู่เจ้าว่าอีหยังมาหายายบล หมู่เจ้า หมู่เจ้าเบิ่งนี่ โอ๊ย <laughs> ไป แม่ เอ๊ะ ยายกำลังกินข้าวอยู่ ยายกำลังกินกาแฟอยู่ ไป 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 ออกไปข้างนอก ไป <laughs> มาได้ยังไงนี่ มาได้ไหน กินขนมบ่นี่ เอ้า อันนี้ นี่ นี่นะ นี่ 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 มันดื้ออีหลีอะเนาะ นี่ นี่แม่ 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 แสดงว่าหิวได้ในบุ๋ม ก็เดี๋ยวรถไปหาไป โอ้ย พี่น้อง มันกินอันนั้นนำยายบล มันกินขนม มันกินนั่นขนมปัง อ่ะ กินดีดี อ่ะ กิน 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 อ่ะ มันหิวข้าว เดี๋ยวให้แมงมันหย่ำข้าวให้ พอแล้ว กินซะ กินขนมดีอ่ะ อาเปา อาเปา ปัง ตื่นได้แล้ว มาเอาน้องหมาเร็ว เอาหนังหน้าหนังตาไปโรงเรียนลูก กินแล้วขี้บ่ออกบ่ไหวเด้ กินขนมดีดี เฮ็ดอยู่ผู้เดียวหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย บักขาม ลูกเขาก็ไปรับจ้าง ตากข้าวเนาะ ก็เอาลูกเขาไปนำ เอาหลานไปนำเบิด ยายบลก็ไปชุมพวงแม่นบ่หมู่บ้าน กลับมาก็พากันมาตำส้ม ตำส้มขนมเส้น แคบหมู กินกันอยู่อันบ้านนางยอมนี่แหละ บ้านญาติบ้านน้องโพ กินแล้วยายบลก็ถ่ายบักขามจากรถปิกอัพมาใส่ซาเล้งขนมาบ้าน สองกระสอบปุ๋ย ถุงละ 50 เอ้ย ถุงละ 25 โล 52 โลหมู่บ้าน ก็ได้บักถั่วดิน ได้ข้าวโพด ได้หยังมาต้มสู่กันกินบัดนี้ บ่าย 2 บ่าย 2 บ่าย 3 มาลุยเห็ด พี่น้องเอ้ย สวดสิแล้ว เกือบ 2 ทุ่ม พ่อใหญ่โลนเหม่งโทรมาสองรอบ ยายบุญบ่แล้ว ลาวเลยว่าคันซั่นอยู่เฮ็ดซะ ว่าซั่น ว่าอยู่ทำงานของอยู่ซะ ฉันสิพาหมาไปเดินเล่นก่อน ว่าซั่น ลาวก็เลยพาหมาออกไปย่างเล่น กูว่าแล้ว คอลลาเจนยายบุญเรียบร้อยพี่น้อง กูว่าแล้ว บ่ได้กินจ้อย ตำคอลลาเจนกูขวมจ้อยเนาะ เหี่ยสะบ้านบ่บาดนี่ โอ้ย จังซี่ล่ะ มีหมาน้อยก็ซ้ำเด็กน้อยเอาโลดพี่น้องเอ้ย แต่เบิ่งมดสิมาจ่อบาดนี้ เฮ็ดจังใด คนแฮงฟ้าว โอ้ย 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 เจ้าของมันคือว่าตื่นมาเอาหมาเอาแมวมันบ่เหรอ บ่ได้กิน เอ้ย ยุง ไปหาแล้ว ไปแล้วพี่น้อง โดนไห้หนีแล้ว หนีอาดลาดแล้ว โดนยายบลไห้หนีอาดลาดแล้ว โอ้ โอ้ย โอ้ย ก็เลยได้มาทำความสะอาดบาดนี้ โอ้ย เนาะ คือนี่แล้วเดิกหลาย บ่ได้กินฮอดข้าว ได้กินสลัดผัก ตาย มันสิบ่จักผืนจักถุงมันจังสิพอบาดนี้ ตายบ่บาดนี้ โอ้ยเนาะ มันก็บ่อยู่ซื่อๆ เด้ เบิ่งเครียดไปอาดลาดแล้วพี่น้อง ยายบลเฮ็ดอันนี้ไว้ให้ฮอดบ่กินเบิดจ้ะ ขนมปัง เนาะ สมชื่อว่าหมาบ่แมวดอก แมวก็มาเขี่ยวเด้ ตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาสิมานั่งถ่าโลดเด้ ได้ยินเสียงเฮา อาหารซอง อาหารเม็ดเอาใส่ถุง เอาใส่ไอ้โหลไว้ให้ก็บ่กิน ต้องมีอาหาร น้ำล้างก่อน โอ้ย อยู่บ่ยากก็ได้ มดแฮงหลายเด้ มดคันนี่น้อย มดมันคือมดคันดอก มดเขาเอิ้นมดอิหยัง มดน้ำผึ้ง มดน้ำตาล โอ้ย บ่ยากก็ดี งานต่อไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งกล้วย ยายบลกินกล้วยไข่กับกาแฟ สั่งครีมสั่งหยังมาแพ็คไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อคืน อันมีน้องคนหนึ่งมา อัน โอ้ย หนูเห็นยายเฮ็ดงานหนูละเมื่อยนำ ว่าซั่น หนูละเห็นยายใช้ชีวิต หนูละเหนื่อยแทน เพิ่นว่า โอ้ สิมาเมื่อยแทนได้หยัง ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ สบายสบายชิวๆ อยู่แล้วล่ะ ยามเมื่อยเฮาก็เมื่อย ก็เลยว่า ยามเมื่อยเฮาก็เมื่อยนั่นล่ะ มันก็ม่วนดีเด้ล่ะ มีงานทำ มีงานทำไม่เหงาไม่ว่าง เว้าเรื่องว่าว่าง ยามว่างก็ว่าง นอนอยู่ซื่อๆ ก็นอนเด้ล่ะ พี่น้อง น้ำได้เครื่องจุกลูกอันนี้โลด กินก็เด้อ โอ้ย โอ้ย โอ้ ตกลงบ่ได้กิน เฮ็ดใหม่ก่อน ลงใหม่ก่อน สิเบิดแล้วเด้ อันนี้ก็ได้ มื้อนี้ตื่นแต่เช้านะ ตี 5 ครึ่งนะ วันเนี้ย เป็นประวัติเลย เขาว่าเห็ดออก เห็ดโคก เห็ดหยังก็ออก ก็อย่าไปเก็บพี่น้อง บัดนี้ข้าวก็สิพอเกี่ยว ในนาเกี่ยวข้าวก็มาบอกให้ไปจองคิวรถไว้พะนะ พี่น้องสังเกตเห็นอีเหลอบ่ มันแล่นซ้ายแล่นขวาอยู่ อีเหลอมันอยากให้ยายบลเอาอาหาร ให้อาหารซองให้บักชีมาก่อนยังกินทีเดียว ข้างนอก ข้างนอกเมฆหมอกมัวอึมครึมอยู่ มันมีก้อนยังมาล่ะ มันเฝ้า พี่น้องเอ้ย อาจจะเป็นจังใด เดี๋ยวยายบลสิพาไปเบิ่งว่าสิได้บ่ ไปเก็บเห็ดก็ได้เนาะ เอา บ๊ายบาย